ครับ
ค่ะ
นี่คือรายการมายานะครับ <laughs> ครับพี
ไม่เจอจิณณ์นานเหมือนกันนะ เป็นยัง่ไงบ้างคะอัปเดตหน่อยชีวิตช่วงนี้
ดีครับดีมากๆเลยครับจากละครเสาห้าก็ happy มากๆ happy มากๆครับแล้วก็แถมมาเจอ rerun มหาหินอีกตอนนี้วันจันทร์อังคารทางช่อง 7HD นะครับจันทร์อังคารผมก็รู้สึก ดีใจแทนแฟนคลับด้วยที่แบบว่าแฟนคลับที่ดูจากเสาห้าแล้วก็มาดูเราต่อที่มหาหินผมก็ดีใจด้วยดีใจมากๆครับ
feedback 25คือแบบดีแบบยาวต่อเนื่องเลยนะ
อะไรนะครับ
feedback 25
ใช่ครับ คือ feedback เสาห้ามาดีมากแล้วพอมาต่อมหาหินอีกผมก็รู้สึกแบบดีใจแทนแฟนคลับเพราะทุกคนก็อยากดูละครเราต่อครับแล้วทีเนี้ยกลับมา rerun เป็นโอกาสที่ดีมากมันค่อนข้างที่จะไม่ได้เว้นช่วงนานขนาดนั้นผมก็รู้สึก happy แทนแฟนคลับ แล้วก็อยากให้แฟนคลับเนี่ยติดตามด้วยเพราะว่าเป็นเรตติ้งที่สูงมากนะในปี 5960 ละครมหาหินของค่ายโคลิเซียมทางช่อง 7นะครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามเพราะละครเรื่องนั้นน่ะผมรู้สึกว่าผมเต็มที่สุดๆจริงๆผมโกนหัวจริงๆด้วยใช่ครับแล้วก็เป็นละครดราม่าเป็นละคร หลายบทบาทที่ทำให้ผมเนี่ยเพิ่มการแสดงอะไรอีกเยอะมากมายไม่ว่าจะเป็นทาง body การปฏิบัติหรือการศิลปะการแสดงแล้วก็การต่อสู้ดราม่าเพิ่มเข้าไปอีกเพราะทุกคนอาจจะคิดว่าจิณเนี่ยพอมาเล่นละครมหาหินอาจจะเป็นละครบู๊อย่างเดียวโอ้ดราม่าหนักมากครับแล้วเป็นละครที่เข้มข้นและสนุกมากผมว่าอยากให้ทุกคนติดตามครับ
เราเองก็จะไปดูตัวเองย้อนหลังอีกรอบ
ดูครับดูผมก็ดูแต่ว่าผมก็จำตัวเองไม่ค่อยได้ครับเพราะตัวเองหัวแบบเกรียนเนี่ย <laughs> คือผมฮามากฮาคนในเพจมากที่เขาแบบมาจังหวะ rerun อย่างเงี้ยแล้วทีนี้เขาก็ถามว่าใคร
อืม
ผมก็เข้าใจนะเพราะขนาดตัวเองยังรู้สึกแบบเฮ้ยโหเด็กมากเลย เด็กมากเลย6 ปีที่แล้ว5 ปีที่แล้ว เด็กมากอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าโหคิดถึงเวลาเก่าๆที่กาญจนบุรี ของแบบพ่อทองก้อนสีน้ำทิมค่ายโคลิเซียมครับผมก็รู้สึกแบบคิดถึงเนอะเพราะว่าก่อนที่จะเป็นมหาหินเราก็เล่นเจ้าพายุกับเขามาก็อยู่ด้วยกันร่วมๆ3 ปีนะก็รู้สึกคิดถึงบรรยากาศเก่าๆ
อันนั้นนี่คือทุ่มสุดเลยนะในการโกนหัวในการเป็นนักแสดง
ใช่จริงครับจริงครับคือทุ่มมากๆว่าผมรู้สึกว่าผมอยากทำอะไรจริงๆสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วผมก็รู้สึกว่ามันคือการแสดงอ่ะถ้าเกิดสมมติคุณบวชเป็นพระคือการสมจริงก็คือทุกคนก็จะเห็นอยู่แล้วใช่ไหมฮะว่าการบวชเป็นพระ คือผมก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยทุกคนก็คือจะมีแบบเมสเตงของมันอยู่แล้วว่าเป็นแบบนี้แบบนี้ ผมก็พยายามแบบทุ่มให้สุด แล้วผมก็ได้รับเกียรติจากอาสมบัติเมธานีมาปลงผมให้รวมๆอีกหลาย ๆ ท่านในโคลอเซียมมาปลงผมให้ผมด้วย คือได้รับเกียรติมากๆและดีใจมากๆ ก็ยิ่งทำให้เรารู้สึก happy มากๆ กับการที่แบบว่าอยากเต็มที่กับมหาหินนะวันนั้นนะครับณวันนั้น สนุกครับสนุกสนุกสนุกแต่เดือดมากเดือดเดือด
เหมือนพอมาวันนี้รู้สึกตัวเองโตขึ้นไหมจากพอแบบพอได้เห็นผลงานตรงนั้นแล้วพอมาย้อนดูตัวเองตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
คือมันจะมีคือตอนแรกอะที่เราดูละครมหาหินในณเวลานั้นนะครับ เราจะดูความมันนะพี่นะ แต่พอวันเนี้ยนะพอเวลาที่มันผ่านไปแล้วอะพอเรากลับไปดูอะมันจะมีแบบ มันครึ่งนึง ตัวตนเราอีกการแสดงเราอีกทุกอย่างมันจะแบบเราพยายามมันจะแบบเราพยายามจะสนุกกับละครแล้วอะแต่มันยังมีความเนี้ย เพราะว่าเราดูไปแล้วรอบหนึ่งอะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าโหเราโตขึ้นมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเราเยอะนะทั้งที่บางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ เพราะว่าทุกอย่างมันเร็วมาก เวลามันไวมาก
อย่างการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดในตัวเราอะคืออะไร
คือเรื่องของการแสดงละครเนี่ยมันเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะการเป็นอยู่ ร่วมสังคมในเรื่องของการเป็นนักแสดง การแสดงละครอยู่ในกลุ่มอยู่ในกอง ไม่ว่าจะเป็นการแสดงศิลปะการแสดงแล้วก็การต่อสู้ทุกอย่างพัฒนาหมด ผมก็เลยรู้สึกว่าไม่เล็กไม่มากก็น้อย ก็ค่อนข้างที่จะพัฒนาอยู่แล้ว ผมก็เลยรู้สึกว่าผมดีใจเหมือนแบบ เหมือนชิ้นนั้นอ่ะเป็นบทเรียนเลยอะเป็นบทเรียนผมเลยอะแล้วผมมารู้สึกมานั่งดูแล้วแบบเฮ้ยเราก็พยายามจะ impact กับตัวเองให้มากที่สุดว่า <laughs> เฮ้ยเราก็เก่งนะอะไรเงี้ยผ่านมาได้ด้วยดีนะ มหาหินก็มันก็ไม่ง่ายนะอะไรเงี้ย ผมก็ดีใจเพราะตอนนั้นอ่ะเรตติ้งค่อนข้างที่จะสูงแล้วแฟนคลับก็เยอะเช่นกันเยอะเยอะมากเยอะมาก
ซึ่งหลังจากนั้นมันก็ทำให้จนถึงวันเนี้ยคนแฟนๆก็จะติดภาพเราในความเป็นพระเอกนักบู๊อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ก็คือผมเลย เวลาผมแบบมาสัมภาษณ์หรือว่าไม่ว่าจะเป็นทางช่องหรือว่าทางอื่น ผมก็พยายามจะแบบบอก detail ของละครเรื่องนั้น เพราะว่าคนแบบชอบคิดว่าแบบจิณณะจะเล่นละครบู๊อย่างเงี้ยแต่บางทีอะผมก็มีความตั้งใจอยากจะโชว์ดราม่านะ มีโชว์บทบาทอื่นนะ อะไรแบบเนี้ยครับพยายามจะแบบ present หรือว่าบอกคนอื่นว่าละครเรื่องนี้ประมาณนี้นะอ่ะอย่างเช่น ผมยังมีละครเรื่องสาวสองวิญญาณครับที่กำลังรอ on air อยู่เนี้ยถ้าเกิดทุกคนบอกสาวสองวิญญาณ แต่ว่าจิณณะเป็นบู๊นะ เราก็ต้องมาอธิบายว่าเป็นดราม่านะการสืบสวนนะ มันก็ได้เป็นอีกมุมหนึ่งที่ทุกคนเนี่ยอยากดูเรามากขึ้น เปลี่ยนบทบาทมากขึ้น การแสดงเปลี่ยนมากขึ้นอย่างเงี้ยผมก็พยายามจะ present ตรงนั้น
เหมือนเป็นโจทย์ที่ท้าทายเราเหมือนกันเนาะเพราะว่าพอคนเห็นภาพเราตรงนั้นแล้วพอเราไปเปลี่ยนบทบาทอื่นคนก็จะแบบเออยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ท้าทาย ใช่ครับแต่ท้าทายนะครับผมมองว่าการแสดงไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็คือท้าทายผมทุกเรื่อง คือยากยากหมดไม่มีอะไรง่ายเลย แต่ว่าเสน่ห์ของการแสดงคือไม่มีที่สิ้นสุดไง มันเลยทำให้ไม่ให้เราเบื่อ มันเลยทำให้แต่ละวันที่เราไปกองก็จริงคนอาจจะแบบหน้าเดิมหรือไม่หน้าเดิมก็แล้วแต่แต่ความรู้สึก feeling ในการแสดงมันจะเปลี่ยนในทุกๆวัน เพราะมันค่อนข้างที่จะต้องตามบท ตามอะไรมันรู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์ตรงนี้แหละเลยทำอยากให้เราอะ พัฒนาต่อไปเรื่อยถ้ายิ่งคิดว่าตัวเองเก่งแล้วหรืออะไรแล้วเนี่ยอาชีพเนี้ยผมในมุมมองผมนะครับมันก็จะเป็น feel แบบตันแล้วอันนี้คือตันแล้วเพราะว่าอันเนี้ยมันคือมันกว้างมากเขาว่านักแสดงมัน คนอ่ะคนแค่10คนยังไม่เหมือนกันนะไม่ต้องยกถึงแสนถึงล้านนะพี่แค่10คนยังไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันกว้างมากที่เราจะตีความ
ไม่เจอแป๊บเดียวรู้สึกแบบ passion ในการแสดงคือสูงขึ้นมาก
ใช่พี่ผมแบบ คือผมต้องยอมรับตัวเองก่อนว่าแรกๆอ่ะ ผมมาเพื่อปัจจัย แต่ตอนเนี้ยผมมาทำเพื่อความรัก สิ่งที่ชอบและความรักแล้วทุกอย่างมันเลยเปลี่ยนมันเลยกลายเป็นว่า มันตั้งใจโดยที่ว่าเราไม่ต้องพยายามจะตั้งใจอะพี่อันเนี้ยกลายเป็นคุณแบบตั้งใจแต่เรื่องอื่นนะมันจะแบบคือค่อนข้างที่จะท้ายๆเลยท้ายๆเลยแล้วคือเราพยายามแบบ เต็มที่กับตรงนี้ให้มากที่สุดมันก็เลยน่าจะเปลี่ยนมุมมองผมตรงนี้มั้งฮะเปลี่ยน mindset ตัวเองครับ
เป็นนักแสดงแบบไหน
จริงเหรอครับเอาจริงๆก็เป็นคำถามกว้างเหมือนกันนะพี่แต่ว่าผมก็อยากเป็น นักแสดง คุณภาพคือจริงๆอ่ะคือ goal ของนักแสดงอ่ะทุกคนอ่ะคล้ายๆกันนะผมมองว่าอย่างนั้นคือเราทำไปเราจะรู้ตัวเองดีว่าเราเต็มที่แล้วนะแต่คนอื่นมองมามันอาจจะยังไม่ get ว่าแบบ perfect อะไรอย่างเงี้ยแต่ความเป็นเราที่เราเต็มที่ไปอ่ะเต็มที่ไปอ่ะมันอาจจะแบบเต็มที่ในแบบรูปแบบของเราในรูปแบบของเราแต่ว่าคนในแบบรูปแบบคนอื่นอ่ะเราอาจจะต้องแบบไปได้อีกไปได้อีกเราก็ยิ่งอยากแบบพัฒนาไปอีกพัฒนาไปอีกผมรู้สึกว่าผมถึงบอกพี่ว่ามันไม่มีที่สิ้นสุดพอไม่มีที่สิ้นสุดเมื่อไหร่อ่ะผมรู้สึกว่ามันยิ่งสนุก เพราะต่อให้ผมไปเรียนกับครูคนนี้ผมก็อยากจะไปเรียนครูคนนี้ ต่อให้เรียนกับครูคนนี้ ซ้ำสองก็อยากไปเรียนอีกเพราะแต่ละวันมันก็เปลี่ยน แล้วมาจนกว่า mindset เราจะรู้สึกว่าเนี่ยเราคือมนุษย์คือมนุษย์อ่านบทแล้วให้เราเป็นมนุษย์มากที่สุดผมก็รู้สึกว่าแค่เนี้ยตอนเนี้ยคือผม happy มากๆคือ happy กับการที่ทำงานมากๆมากๆเลย
แล้วหลังจากนี้มีอะไร
ครับตอนนี้ครับตอนนี้ก็มี on air อยู่นะครับมหาหินครับทางช่อง 7 HD กด35นะครับทุกวันจันทร์อังคาร 2 ทุ่มครึ่งนะครับก็มหาหินเนี่ยเป็นละคร rerun นะครับเป็นทั้งดราม่าบูแอคชั่นของค่ายโคลิเซียมนะครับในปี 59 60 เนี่ยเรตติ้งสูงมากก็ รับรองครับว่าต้องสนุกเข้มข้นแน่นอนครับแล้วก็จะมีเซอร์ไพรส์ทุกๆเหตุการณ์นะก็ฝากติดตามด้วยนะครับรับรองครับว่าต้องสนุกอย่างแน่นอนครับแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับที่กำลัง จ่อรอ on air นะครับแต่ตอนนี้ก็คือถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วรอ on air อย่างเดียวนะครับคือละครเรื่องสาวสองวิญญาณครับอันนี้ก็จะเป็นค่ายของมีเดียครับที่ผมถ่ายทำกับน้องมินนี่พัทิลาครับครับก็เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวของผมครับอีกหนึ่ง character ครับเป็นแนวสืบสวนดราม่าก็คือ บูน้อยมาก ทุกคนอาจ
ได้พักร่างกาย
จะได้แบบเปลี่ยนแนวแล้วทีนี้คุณจะมาดูการดราม่าของผมแล้วก็ดูเนื้อเรื่องสนุกไปด้วยกันเป็นอันนี้เป็นละครเย็นนะครับยังไงก็ฝากติดตามทางช่อง 7 HD กด 35 ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ขออัปเดตเรื่องหัวใจได้ไหม
ได้ครับพี่ถามได้นะเรา จำได้ครับพี่
ช่วงนี้เป็นยังไงคะเป็นหนุ่มโสดเหรอคะ
โอ้โหพี่
โอ้พี่อย่างเงี้ย
ถ้าเราจำกันได้นะเราจะรู้ว่าเราโสดกันตลอดเวลา ยิ่งยุคโควิดนะ เกี่ยวไหมนะ <laughs> ไม่เกี่ยวนะผมเอาเกี่ยว
ไปก่อน
โทษโอนโยนหมด ก็ อะไรนะครับ อันนี้กำลังบอกตัวว่าตัวเองโสดนะเนี่ยตากล้องโสดนะครับ <laughs> ครับผมก็ คือเอาจริงๆนะผมเป็นคนโฟกัสกับ ทุกๆอย่างอยู่อะไรเงี้ยมันก็คือมีทั้งครอบครัวเพื่อน สิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผม happy แต่ว่าไม่ใช่ว่าปิดกั้นนะแต่ว่า คือตรงเนี้ยมันคือผมมีความสุขมากๆคือผมอาจจะเป็นคนค่อนข้างที่จะแบบมีเพื่อนเยอะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนม.ปลายมหาลัยประถมเนี้ยผมจะเก็บไว้เป็นกลุ่มๆแล้วก็คือมารู้จักกันคือตอนนี้ก็คือเราจะแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันเยอะมากแล้วถามว่าเหงาไหมก็เหงาต่อเมื่อเพื่อนมีแฟนนะครับ เพื่อนมีแฟนนะครับ <laughs> ดูโกรธไหมฮะคือถ้าวันครั้งไหนที่เพื่อนมีแฟนอ่ะนั่นอ่ะผมจะเหงาแน่นอนแล้วเพื่อนก็จะโทรมาชวนบอกว่า ไปที่นี่ไหมไปที่นี่ไหมแต่ไปเป็นคู่อย่างนี้นะผมจะไปทำไมผมไปเป็นตากล้องให้หรออะไรเงี้ยผมก็แบบเพื่อนกันอะไรเงี้ยมันก็จะเป็น feel นี้ครับเป็น feel นี้ก็เลยแบบอยู่กับตรงนี้พยายามเรียนพยายามปรับ ทำอะไรสิ่งที่เราเคยพลาดอ่ะเนี่ยอย่างละครมหาหินมาอย่างเงี้ยเราก็ได้รู้ข้อผิดพลาดเราก็กลับมาเรียนรู้พัฒนาต่อในอาชีพของเราผมว่าอันเนี้ยมีอะไรหลายอย่างให้ทำอีกเยอะเลย มันไม่มีตันหรอกก็คือแต่ถ้าเข้ามาก็โอเคนะครับ ถ้า <laughs> เข้ามาก็โอเคนะครับแต่ตอนนี้ผมก็มีหลายอย่างอะไรให้ทำไม่ว่าจะเป็นแบบ ธุรกิจหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่า enjoy กับตรงนี้ด้วยแล้วก็ถามว่าอยากมีไหมก็อยากมีทุกคนแหละพี่ก็อยากมีใช่ปะล่ะ
ใช่แต่แค่เราไม่ได้โฟกัสเป็นพิเศษว่าต้องมีนะ
ไม่มีใครอยากไม่มีนะ ใช่ใช่มัน
สรรหาว่าต้องได้อะไรอย่างเงี้ยปะ
ใช่ผมว่าผมไม่โฟกัสแบบนั้นมากกว่าก็เลยแบบกลายเป็นว่า ก็เลยแบบ เพราะผมเชื่อว่าคนที่โฟกัสอะไรอย่างเงี้ยก็มักจะแบบ ได้อยู่แล้วแหละแต่ตอนนี้เหมือนเรายังไม่โฟกัสสิ่งนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าไปเรื่อยๆทำงานฝึกตัวเองเงี้ยไปเรื่อยๆมันก็เลยยัง happy อยู่อะไรเงี้ยถ้าเกิดวันหนึ่งมันรู้สึกคลิกหนึ่งนั่นแหละอาจจะไปโฟกัสก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย ครับ
แล้วอย่างงี้วิธีคลายเหงาอะคะ
อะไรนะครับ
วิธีคลายเหงาถ้าเหงาขึ้นมาเพื่อนเลย
เพื่อน เพื่อนดูหนัง
เอาแต่เพื่อนก็มีแฟนอะ
เพื่อนก็มีแฟนคือเพื่อนทุกคนอ่ะส่วนมากจะมารวมตัวที่คอนโดผมหมด ส่วนมากจะมาอยู่เขาเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนม.ปลายแบบเนี้ยครับเราสนิทกันมากว่าส่วนใหญ่ก็จะอยู่ละแวกบ้านเดียวกันเพราะเรียนโรงเรียนเดียวกัน อะไรประมาณเนี้ยครับก็เขาจะมาหาหมดเขาก็บางทีบางคนเขาก็จะหาเอาแฟนมาด้วยเหมือนเขาก็รู้อะครับเหมือนรู้ว่าแบบว่าอะไรอย่างเงี้ย อะไรประมาณนี้เขาเข้าใจเขาเข้าใจนะไม่รู้เข้าใจจริงป่ะเนี่ย <laughs> ผมมีสบตากล้องด้วย ครับประมาณนี้ครับก็ผมเลยรู้สึกว่า เราอะไม่ได้โฟกัสแหละถ้าเกิดโฟกัสจริงๆอะ ต้องมีแหละ เนี่ยอย่างพี่สองคนนะถ้าโฟกัสยังไงก็มีไม่เชื่อหรอกว่าไม่มี
อ่ะสุดท้ายแล้วถ้ามีอยากมีความรักแบบไหน
ความรักแบบไหนหรอ
ถ้ามี
ผมยังมีความรักแบบ เป็นความเข้าใจครับผมว่าในอาชีพเราอะความเข้าใจสำคัญสุด เนาะเพราะว่าการทำงานน่ะค่อนข้างที่จะต่างจากคนอื่นด้วยเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบหยุดไม่ตรงกันแหละแล้ววันเวลาแบบว่าการในการถ่ายทำเงี้ยเช้ายันมืดเนี่ยแหละผมว่าความเข้าใจอะสำคัญเพราะว่าตรงเนี้ย จุด คือเขาเรียกว่าอะไรจุดที่เราต้องโฟกัสเลยอะความเข้าใจในมุมมองผมนะครับตัวผม ขอบคุณนะครับคือสนุกมากเลยครับ
ขึ้นเยอะเลย เรายังคุยกันเอ๊ะเอ๊ะ
เขิน
ไปแล้ว
โอ้ยเดียวไอ้หนูเนี่ย
เปลี่ยนได้